วัดเลยวะ นี่
ครับผมสวัสดีครับเมื่อนี้วิทย์ภูเขียวสิมาเปิดราคาควายครับ บ้านนี้ชื่อบ้านหยังพี่
บ้านกุดยมภูเขียวครับ
บ้านกุดยมอัพพี่แนะนำตัวนะครับ
ปวิทูลเชิดสุขครับ
ครับ อยู่บ้านใดตำบลใดพี่
อยู่บ้าน กุดยมตำบลกุดยมครับ
ครับผม
อำเภอภูเขียว
จังหวัดชัยภูมิเนาะพี่เนาะ
จังหวัดชัยภูมิ
เมื่อนี้เฮาสิมาเปิดราคาควายเนาะพี่เนาะ
ครับ
ควายสองตัวนี้เป็นควายผู้ควายแม่บ่พี่
ไปปลูกไว้แม่
ควายผู้ควายแม่เฮาสิเปิดแพ็คโคนบ่ครับ
เปิดแพ็คคู่นี่ล่ะที่เปิดไป70
พี่เปิดราคาใดสองตัวนี่
เปิดไป70ครับ
70คือ70,000เนาะพี่เนาะ
ครับ
สองตัวนะครับ เด้อนี่ตัวผู้ นี่ตัวแม่โอ้งามหลายตัวแม่ตัวแม่ก็งาม ควายเฮาเป็นเชื้อสายบ้านใดครับ
ไว้เพื่อนบ้านธรรมดานี่แหละครับ
โอ้ขนาดควายพื้นบ้านก็ยังอันลักษณะเด่นปานนี้ เอาอันดับแรกผมจะขอเบอร์พี่ไว้เนาะครับเนาะ เบอร์ใดครับ
ครับ 093
093
502
502
6597
6597
ครับ
ครับรู้จักราคาควายแล้วรู้จักเบอร์ของพี่แล้วเฮามาเบิ่งรายละเอียดในตัวควายนะครับเนาะพี่ดึงมาพี่ เบิ่งตัวแม่ก่อนครับเบิ่งตัวแม่ก่อน
มาอย่างนี้
เบิ่งตัวแม่ก่อน
มา
ไม่ลามาโชว์กล้องเด้อ โอ้งามครับแม่นี่งาม หน้าเขาครับหน้าเขา หน้าเขา หน้างามครับ จับเชิดขึ้นนี่พี่เบิ่งใส่เบิ่งอ่องเด้อโอ้ ข้อสองอ่อง พอแล้วพอแล้ว เออยืนงามจริง เบิ่งเล็บครับเบิ่งเล็บโอ้เล็บงาม ขาตะเกียบดีพวกข้าวใหญ่ข้อสองอ่องครับ ควายบ้านหยังมาอัตลักษณ์ชัดเจนแท้ ตาแต้มจ้ำจ้ำกับนี่ให้เห็น หน้าสวยครับ เบิ่งลำตัวเลยพี่ โอ้ ยืนงามพร้อมกล้วยจน ลำตัวดีครับ กำลังเลี้ยงกำลังงามตัวนี้ ลำตัวสวยดี อันนี้ตัวแม่นะครับเด้อตัวแม่ ท้ายครับท้าย หางได้เข้าใส่ได้อยู่ครับ กกหางใหญ่ไปหางลึกอยู่หางลงแถวใส่ได้ ครับ เบิ่งตัวผู้ครับบัดนี้ เบิ่งตัวผู้ อันนี้คือตัวผู้ครับที่เราเปิดแพ็คคู่ คู่นี้70คะแนนครับผม คือเก็บเบิร์น ถ้าบ่ผู้ใดบ่มีควายเลี้ยงมาเอาไปเลี้ยงเด้อครับเด้อ ควายน่าเลี้ยงเด้อนี่ราคานี่ กำลังเหี่ยว พี่จับเข้าขึ้นเด้อ
เหี่ยวโดนมึกนี่
จับเข้าขึ้นเด้อ
เนาะ ใคร
ให้เพิ่นเบิ่งชัดๆนะ เบิ่งเล็บครับครับ เล็บหน้า โอ้บักพร้าวใหญ่ ข้อสองอ่องคือเก่าหั่นล่ะ ข้อสองอ่อง ปล่อยเลยพี่บัดนี้ ลำตัวดี จับทียกๆขึ้นนะ ผมไทย ด้านข้างให้ จับทีเชิดตรงนั้นเออเชิดเออ โอ้ เนื้อหนังดีกว่าตัวนี้ เนื้อหนังตัวดีทั้งคู่แหละครับ เบิ่งแผ่นหลังครับผม แผ่นหลัง แผ่นหลังกับสันหลังปลาบูกบบุรูดเลย เบิ่งท้ายเป็นไดท้าย ท้ายสวย โอ้ ตามจือลือได้ท้าย เถิกเถิกหน่อย ไข่ก็ดีครับไข่ก็ดี มะนาวไข่หำก็เลยหด ท้ายครับท้าย สำหรับผู้หากล้วยไปเลี้ยงนาเลี้ยงครับกล้วยคู่นี่ ที่เราเปิดว่าแพง70คือ70,000นี่แหละครับ เปิดว่าแพง เอาพี่อันขอเบอร์อีกจักเทียนะครับ
093ครับ
093
502
502
6597
6597นี่คือเบอร์ของพี่เราเด้อครับเด้อถ้าแอปที่ มักผู้ใดสนใจก็ทักมาหาพี่เราได้ ราคาคุยกันได้ อันนี้ตัวแม่นี่ นี่ตัวเมีย นี่ตัวแม่ อันนี้ตัวผู้ พี่เราเปิดแพ็คคู่ ถ้าผู้ใดสนใจอย่างใดก็ โทรมาหาพี่เราได้เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ